สามคำพูดนะครับ ยิ่งพูดยิ่งจนนะครับ ดึงดูดสิ่งลบๆ พลังงานลบๆนะครับ พาชีวิตคุณแย่ พาชีวิตคุณติดวิบากกรรม มีอะไรบ้าง เดี๋ยวมาฟังกันนะครับ ก่อนอื่นเนี่ยผมต้องพูดก่อนนิดนึงนะครับว่าคุณเชื่อไหมคำพูดของทุกคนบนโลกใบนี้ ทุกคนเลยนะ ไม่ว่าคุณจะจนจะชั้นกลางชั้นรวย หรือคุณจะเป็นคนอาชีพอะไรนับถือศาสนาอะไร หรือไม่นับถือศาสนาก็ตามนะครับคำพูดคุณศักดิ์สิทธิ์มากนะครับ กายกรรมวจีกรรมมโนกรรมนะครับ บอกไว้เลยนิดนึงนะว่า ทุกคำพูดที่คุณพูดเนี่ยมีพลังงานและเข้มขลังนะครับ ดังนั้นอย่าซีซัวพูดนะครับสามคำพูดต่อไปนี้ห้ามพูด ยิ่งพูด ยิ่งจนนะครับ ยิ่งชีวิตแย่ดึงดูดสิ่งลบๆนะครับ คนเราเนี่ยเวลาพูดอะไรเนี่ยมักจะเป็นจริงเสมอนะครับ แม้คำบางคำเนี่ยอาจจะต้องใช้เวลาก็ตามนะครับ พระพุทธเจ้าเนี่ยท่านถึงให้เรานับถือศีลห้าไง โดยเฉพาะศีลข้อสี่นะครับ พยายามอย่าพูดอะไรที่มันไม่ดีนะครับผม ศีลข้อสี่เนี่ยคือต้องพยายามพูดแต่สิ่งที่ดีด้วยนะครับ ไม่ใช่แค่ห้ามโกหกนะ ต้องพยายามพูดในสิ่งที่ดีด้วย ข้อนี้สำคัญมากนะครับ มาเข้าสู่เนื้อหา ข้อที่หนึ่งนะครับผม เงินไม่จำเป็น ฉันไม่อยากได้เงิน โอ้โห อันนี้ผมพูดเพื่อการสอนนะ ไม่ใช่พูดจากจิตวิญญาณผมนะครับ ก็ไอ้คำคำนี้เคยเคยเจอไหม เงินไม่จำเป็นกับฉันหรอก ฉันไม่อยากได้เงิน รวยไปตายไปก็เอาไปไม่ได้ เจอคำแบบนี้ไหมครับ พูดตรงๆนะครับ ถ้าวันนี้คุณพูดคำนี้เพราะคุณผิดหวังในตัวเอง อ่ะมีนะ มีบางคน บางคนไม่ได้อยากพูดแบบนี้แต่ผิดหวังในตัวเอง เช่น พยายามทำออนไลน์แล้ว แต่มันยังไม่ประสบความสำเร็จ มันยังไม่มีรายได้ หรือบางคนเนี่ย พยายามกับธุรกิจกับงานที่ตัวเองทำอยู่แล้ว แต่มันยังไม่สำเร็จ ก็เลยพูดประชด เออ ตายไปก็เอาไปไม่ได้หรอก เงินไม่สำคัญ ฉันไม่ได้อยากได้ พูด คือพูดเพื่อประชดประชัน อย่าทำแบบนี้นะครับ มันจะดึงดูดสิ่งลบๆ และดึงดูดสถานการณ์ลบๆ เข้ามาที่ชีวิตของคุณ มันทำให้คุณเนี่ยเจอแต่เรื่องที่ไม่ได้ดังใจ เจอแต่เรื่องที่ไม่สมหวัง เจอแต่เรื่องที่ไม่ได้เงิน ถ้าวันนี้คุณเป็นคนที่อยากได้เงิน แต่คุณท้อ อย่าประชดประชันแบบนี้นะครับ ท้อได้ เหนื่อยได้ แต่อย่าประชดประชันด้วยคำแบบนี้ เงินไม่สำคัญ ฉันไม่อยากเอาเงิน อย่าพูดแบบนี้เด็ดขาดนะครับ เพราะมันจะดึงดูดเรื่องแย่ๆ เรื่องที่ทำให้ชีวิตคุณเนี่ยดาวลงได้กว่าเดิม บางคนอาจจะคิดว่าอุ้ยแค่นี้ก็ดาวจนสุดแล้ว มันสุดได้กว่านี้ อย่าพูดคำนี้ ให้ไปพูดคำอื่นนะครับ วันนี้ท้อไม่เป็นไรเดี๋ยวเริ่มใหม่นะครับคนสำเร็จก็เคยล้มเหลวมาก่อนอันนี้เรื่องจริงนะใครเคยอ่านประวัติคนสำเร็จโอ้โหเขาล้มเหลวมาไม่รู้เท่าไหร่นะครับเปลี่ยนเปลี่ยนซะนะครับวันนี้อาจจะไม่ใช่วันของเราอ่ะก็จริงทุกคนมีวันของตัวเองและวันที่ไม่ใช่วันของตัวเองนะครับดังนั้นเนี่ยก็เปลี่ยนคำพูดซะคำพูดว่าไม่ต้องการเงินอย่าเอามาใช้โดยเด็ดขาดนะครับข้อนี้สำคัญมากๆนะครับข้อที่สองนะครับฉันมันก็แค่คนจนจะไปทำอะไรได้เคยเจอคำแบบนี้ไหมก็ตัดพ้อประมาณว่าฉันจน พอพูด เท่านั้นแหละนะครับโอ้โห สถานการณ์แย่ๆเรื่องแย่ๆวันนั้นก็เกิดขึ้นอีกสุดท้ายก็กลับไปตอกย้ำตัวเองนะฮะว่าฉันมันอืมนะฮะแล้วก็ เลยเจอแต่เรื่องแบบนี้ไงเลิกพูดซะนะครับคุณรวยขึ้นได้นะครับ คุณรวยขึ้นได้แม้อาจจะไม่ใช่วันนี้แต่ถ้าคุณพยายามเพียรและตั้งใจ คุณประสบความสำเร็จได้ครับ คุณอย่าไปท้อแท้กับโชคชะตาหลายคนจนกว่าคุณหลายคนชีวิตแย่กว่าคุณเขาก็เปลี่ยนแปลงชีวิตมาแล้วนะครับบางคนเนี่ยทำอาชีพค่าแรงขั้นต่ำเนี่ยทุกวันนี้ผมเห็นคอนเทนต์เขาอะ โอ้โห ทำเงินมหาศาลบางคนเป็นนายหน้าบางคน รับสปอนเซอร์นะครับบางคนออกจากงานเก่าแล้วนะครับเพราะว่าเขามาสร้างตัวตนเขามาเริ่มชีวิตเริ่มธุรกิจนะครับดังนั้นเนี่ยเลิกพูดซะไอ้คำที่ว่าตัวเองจนไอ้คำที่ตอกย้ำชีวิตแย่ๆของตัวคุณเนี่ยเลิกพูดเลยนะครับยิ่งพูดเนี่ยสถานการณ์เนี่ยมันยิ่งแย่ สถานการณ์เนี่ยยิ่งไม่เป็นใจให้กับตัวคุณนะครับข้อนี้ห้ามพูดเด็ดขาดเลยไม่ว่าวันนี้คุณจะมีเงินในกระเป๋าเท่าไหร่ถ้าคุณมุ่งมั่นพยายามและตั้งใจคุณเปลี่ยนชีวิตคุณได้คุณสร้างอนาคตได้นะครับ ก็ฝากไว้นิดหนึ่งก็แล้วกันนะสำหรับใครที่รู้สึกว่าตัวเองยังไม่ได้ชีวิตที่หวังนะครับข้อที่สามครับ ผมเคยพูดมาก่อนคำนี้แต่อย่าพูดอีกนะครับพูดเพื่อการสอนได้นะครับนั่นก็คือฉันเป็นคนโชคร้ายฉันโชคร้ายที่สุดในโลกอย่าพูดแบบนี้เด็ดขาดนะครับเท่าที่ผมจำได้นะตอนเด็กๆที่ผมเคยพูดอย่างเงี้ยพอพูดเท่านั้นแหละวันนั้นมีแต่เรื่องโชคร้ายทั้งวันเลยเจอแต่เรื่องแย่เจอแต่เรื่องไม่ได้ดั่งใจเจอแต่เรื่องที่ ปวดหัว ดังนั้นเนี่ยคำนี้อย่าพูดเด็ดขาดอย่าพูดทุกกรณีเลยนะครับ จากประสบการณ์ตรงผมตอนเด็กๆเองเลยคำนี้นะก็เพื่อนๆคนไหนที่ชอบพูดนะเลิกพูดซะนะครับเปลี่ยนคำนะ อาจจะไม่ถึงขั้นอ่าบางคนบอกว่าอุ้ยผมก็ไม่ได้คนโชคดีให้ผมมาพูดว่าโชคดีในโลกก็ไม่ใช่เอาเป็นว่า เปลี่ยนคำนะครับเปลี่ยนคำพูดเลยนะครับ ให้ เป็นโทนบวกขึ้นให้ smooth tone มากขึ้นนะครับวันนี้อาจไม่ใช่วันของฉัน แต่สักวันมันต้องมีวันของฉันแน่นอนอ่ะพูดอะไรก็พูดไปนะครับอย่าพูดว่าตัวเองโชคไม่ดีโชคไม่เข้าข้างนะครับอย่าพูดลบลบ ทำร้ายตัวเองนะครับอันนี้คือสามประโยคที่ผมรู้สึกเลยว่ายิ่งพูดยิ่งแย่ชีวิตแก้ไม่ได้ชีวิตแก้ได้ยากมากนะครับอย่าพูดนะครับ บางสิ่งบางอย่างไม่ได้เห็นผลวันนี้แต่มันมีผลไปยังอนาคตของตัวคุณได้นะครับดังนั้นเนี่ยก็อยากจะให้เพื่อนๆเนี่ย เลิกพูดซะนะครับแล้วชีวิตของเพื่อนๆจะค่อยๆดีขึ้นเป็นลำดับอย่าลืมนะครับมนุษย์ สัจจะสำคัญเราเป็นมนุษย์เพราะเราเคยรักษาศีลห้าเราเป็นมนุษย์เพราะเราเคยมีสัจจะและเราพูดในสิ่งที่ดีนะครับดังนั้นเนี่ยจงพูดสิ่งที่ดีกับตนเองและผู้อื่นเสมอนะครับคำพูดพวกนี้ถ้าเป็นไปได้อย่าไปพูดนะครับแต่คลิปนี้เนี่ยผมพูดเพื่อการแนะนำให้เพื่อนๆใช้ชีวิตในทางที่ดีขึ้นนะครับในทางที่ไม่ซ้ำเติมและไม่ทำร้ายตัวเพื่อนๆเองนะครับก็ไม่อยากให้ทำร้ายตัวเองด้วยคำพูดไม่ดีนะครับกายกรรมวจีกรรมมโนกรรมอย่างที่บอกไปนะว่า คนเราเนี่ย การทำร้ายตัวเองเนี่ยมันมีหลายระดับมีตั้งแต่ระดับคิดไม่ดีต่อตัวเองพูดไม่ดีทำไม่ดีเลิกซะนะครับมาคิดดีทำดีพูดดีกับตัวเองกลับมารักตัวเองให้มากขึ้นเรามีเพียงหนึ่งชีวิตนะครับอย่าคิดร้ายพูดร้ายต่อตัวเองเลยนะครับเพราะตัวเราสำคัญที่สุดนะครับทำร้ายคนอื่นว่าบาปแล้วทำร้ายตัวเองบาปที่สุดนะเลิกซะนะครับ เดี๋ยวสิ่งดีๆจะค่อยๆเข้ามาบางอย่างต้องใช้เวลาอย่างผมเนี้ยทำออนไลน์มาอย่างเงี้ยผมก็ใช้เวลานะกว่าจะสำเร็จผมไม่เคยพูดเลยทำออนไลน์รวยเร็วรวยง่ายไม่ใช่มันต้องใช้เวลามันต้องอดทนสม่ำเสมอชีวิตมันจะค่อยๆดีขึ้นนะครับก็ฝากไว้นะอย่าลืมกดติดตามช่องเราถ้าเห็นว่าคลิปนี้ดีมีประโยชน์นะครับแล้วก็อย่าลืมคอมเมนต์กันไว้นะครับก็หรือใครอยากเริ่มทำออนไลน์นะครับก็ทักมาได้นะผมมีคอร์สสอน